สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Stock Signal นะครับผมก็วันนี้ครับกลับมาพบกับผมและพี่เอกอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยอาจจะไม่มีตัวเลขทางเศรษฐกิจอะไรนะครับผมมา
ครับ อืม
เล่าสู่กันฟังมากเพราะยังไม่มีอะไรประกาศออกมาแต่ที่จริงครับพี่เอก
ครับ
เราก็ยังมีหัวข้อนะที่อยากจะมาพูดคุยท่านผู้ชมครับทางด้านของทั้งเศรษฐกิจเลยนะครับผมซึ่งอันนี้อาจจะเรียกว่ามีผลกระทบหรือท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยน่าจะได้ยินผ่านหูมาบ้างแล้วแหละน่าจะให้ความสนใจกันอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาตีแผ่ว่าคือเรื่องอะไรนะครับผมก่อนที่จะกลับมาสู่ช่วงของการลงทุนว่าเอ๊ะแล้วไอ้ประเด็นเนี้ยมันมีผลอะไรกับการลงทุนหรือเปล่านะครับรวมถึงถ้ามีหรือไม่มีเนี่ยแล้ววันนี้ตลาดเอาไงแล้วก็ธีมการลงทุนเป็นยังไงนะครับผม
อืม อืม ครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเราก็มาเริ่มจากหัวข้อแรกก่อนเลยครับพี่เอกประเด็นร้อนนะครับ
เอางี้ พี่ถามบ้างแล้วนะเพราะว่าเป็นข้อมูลที่
ครับ
น้องภูมิแล้วก็ทีมของทางน้องภูมิทำมา
ครับผม
นะต้องถือว่าเป็นประเด็นที่รู้สึกว่ามีข่าวเข้ามาเมื่อช่วงเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้มีคนถามด้วย
ครับผม
นะครับก็คือประเด็นเกี่ยวกับตัวเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคลองปานามาใช่ไหม
ครับผม
ต้องบอกว่าเป็นเส้นทางหลักเลย
อืมครับ
นะในการขนถ่ายสินค้าของโลกใช่ไหมครับถ้าจำได้มันจะมีนะคลองสุเอซ
ครับผม ครับผม
นะมันก็มีคลองปานามา
ใช่ครับผม
รู้สึกว่าคลองปานามาเนี่ยจะเป็นเส้นทางลำเลียงสินค้าเนี่ยน่าจะเป็นชุกชุมมากนะ
ใช่ครับผมเพราะว่ามันสามารถตัดผ่านได้ทั้งสองมหาสมุทรเลย
เรือขนถ่ายกัน ถูกต้อง นะครับน่าจะใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลกแหละนะคราวนี้มีข่าวเข้ามานะเหมือนกับว่าในทางสหรัฐอเมริกาหรือคุณทรัมป์เนี่ยบอกว่าโอ้โหไม่ยอม
ครับ อืมครับผม
นะไม่ยอม <laughs> ต้องการจะยึดเลย
ครับผม
นะต้องคลองปานามาเนี่ยนะครับโอ้โหบอกอเมริกาเสียเปรียบ
<laughs> ครับผม
นะอะไรที่อเมริกาเสียเปรียบเนี่ยเหมือนคุณทรัมป์เนี่ยจะไม่ยอมทุกอย่างเลย
อืม
แล้วก็รวมเรื่องข่าวนี้ด้วย
อาครับผม
นะครับคำถามคือนี้นะครับถ้ายึดจริงแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วมันมีความเป็นไปได้หรือเปล่า
ครับผม
นะที่คุณทรัมป์บอกว่าจะต้องการจะยึดมาละนะไม่อยากเสียเปรียบละนะครับอ่ะน้องภูมิก็เลยไปหาข้อเท็จจริงมา
ครับ ครับผม
แล้วก็ประเด็นนี้มาเนี่ยเป็นไงบ้างครับคุณครับ
ครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยครับพี่เอกก็ต้องบอกกันว่าประเด็นนี้นะไอ้เรื่องว่าถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ยเป็นไงเนี่ยก่อนจะไปถึงนั้นครับเรามาดูกันดีว่าทำได้หรือไม่ได้นะครับผมแต่ว่ารูปเนี่ยอาจจะเรียกว่าทำมาได้ตลกนิดนึงนะพี่เอกก็คือเป็นปานามาแหละแต่มีตัวทีขึ้นมานิดนึงนะพี่
อืม อ่า ได้ อืมเป็นไงเป็นไง คือย่อมาจากอะไรครับที
มันย่อมาจากอะไรเนี่ยก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว
คุณโดนัลด์ทรัมป์
<laughs> โอเคครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยจะถามว่าทำได้หรือไม่ได้ครับพี่เอกท่านผู้ชมครับเราก็ต้องมาพูดถึงเรื่องของกฎหมายนะครับผมว่ากฎหมายเนี่ยมันได้หรือไม่ได้นะครับผมในการที่จะทำอย่างนั้นนะครับผมเพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องระหว่างประเทศเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกฎหมายมีส่วนสำคัญครับและทีเนี้ยเรามาดูกฎหมายอะไรนะครับผมก็ต้องมาดูเรื่องของสนธิสัญญาครับว่าก่อนหน้าเนี่ยที่มันมีการทำสนธิสัญญาเนี่ยในปี
อืมครับ อืม อ่าได้มีชี้อยู่ ครับ ข้อกฎหมายนะ อ่า
1977 นะครับผมอันนี้เนี่ย
ครับ
ไม่ใช่สมัยคุณทรัมป์นะครับไม่แน่ใจว่าตอนนั้นคุณทรัมป์เนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วนะผมลืมลบนะครับผมแต่เป็นสมัยประธานาธิบดีคนก่อนหน้านั้นนานเลยครับผมของคุณจิมมี่คาร์เตอร์นะครับผมซึ่ง
<laughs> อืมครับ
ณตอนนั้นครับมีการทำสนธิสัญญาแล้วนะครับผมว่าอาจจะคือเนี่ยคลองปานามา
นี่นะเดี๋ยวนะ
ใช่ครับผมให้กับปานามาเนี่ยนะครับผมเรียบร้อยเลยนะครับซึ่งไอ้สนธิสัญญาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสักปี
อืม
1977 แต่ว่าความเสร็จสมบูรณ์นะครับผมหรือคือมันกลับมาเป็นปานามาจริงๆเนี่ย1999
อืม อืม
นะครับผมก็เป็นผมเกิดมาได้ประมาณสักปีเดียวนั่นเองครับพี่
เพิ่งภูมิเพิ่งหนึ่งขวบ
ครับ ครับผม <laughs> ครับผม
แต่ไปหาข้อมูลมาได้นี่เก่งนะเนี่ยโอเคอ่ะเพิ่งหนึ่งขวบเองตอนนั้นโอเคว่าไงต่อ
เพิ่งออกมาได้นะครับผมซึ่งอันเนี้ยเขาก็มีสนธิสัญญาอื่นนะมีแบบมีสนธิสัญญาย่อยด้วยอันเนี้ยเขาเรียกเป็นสนธิสัญญาหลักนะครับผมตัวชื่อภาษาอังกฤษนะครับตรงนั้น
อืม อืม ครับ
Forest Charter นะครับผม
อ๋ออันนี้
ซึ่งอันเนี้ยมันก็กำหนดไว้ชัดเจนเลยว่ามีบทบาทหน้าที่อะไรบ้างนะครับผมแล้วถ้าเกิดมาดูอีกหน้าหนึ่งครับพี่เอกก็จะรู้เลยว่า
อืม อ่ามา
สนธิสัญญาเนี้ยมันบอกไปแล้วว่าไม่สหรัฐเนี่ยไม่ได้มีสิทธิ์นะครับผมที่จะเรียกครอบครองณตัวคลองปานามานั้นแต่มีส่วนที่ทำใช่ครับผมมีส่วนที่ทำได้คือการช่วยปกป้องครับพี่เอกในการ
อืม มีข้อกำหนดด้วยนะ สิ อื
พูดง่ายๆคือถ้าเกิดอยากจะเข้ามาแทรกแซงเนี่ยมันต้องมีเขาเรียกว่าคนละเมิดสนธิสัญญาก่อน
ม ครับ
นะครับผมอย่างเช่นเอ้ยมันอาจจะมี
โอเคไม่แต่
อาจจะมีประเทศที่สามหรือมีเรียกว่ามี
อืม
ตัวพูดง่ายๆแบบเช่นโจรสลัดอะไรอย่างนี้นะครับผมเข้ามาแบบ
อ๋อ
ต้องการจะบุกรุกหรือว่ามีการทำให้มีอันตรายนะครับผมประคองเรียกว่าเป็นอย่างนี้ละกัน
ครับ อืม
ซึ่งเกิดมีเป็นภาพอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยสหรัฐครับจะสามารถแทรกแซงเพื่อรักษาความปลอดภัยของความเป็นกลางของคลองได้เพราะว่าคลองเนี่ยตนสนธิสัญญากล่าวชัดเจนว่าต้องเป็นกลาง
อืม ครับ
นะครับผมซึ่งอันนี้นะครับผมก็ขอบเขตการแทรกแซงเลยบอกว่าจำกัดมากครับผมเพราะว่าไม่สามารถครอบครองหรือคือแทรกแซงด้วย
อืม
กองกำลังทหารได้นะครับผมเพราะว่าอย่างที่ปัจจุบันสังเกตหรือที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ายังไม่มีใครละเมิดกฎสัญญาอะไรเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้ครับว่าถ้าเกิดเรามาพิจารณาเนี่ยว่าเหตุผลนะครับผมหรือแรงจูงใจเนี่ยก็ต้องบอกก่อนเลยว่าปัจจุบันครับมันก็มีเขาเรียกว่า
อืม
กำลังจะเกิดแล้วกันนะเรียกว่ากำลังจะเกิด trade war รอบที่2 ใช่ไหมพี่เอก
อืม ครับ
ระหว่างความขัดแย้งทางฝั่งของจีนแล้วก็สหรัฐนะครับผมซึ่งทีเนี้ยถ้าเกิดเราไปดูณปัจจุบันครับตรงปานามาเนี่ยประเทศจีนเนี่ยเขามีการลงทุนทางด้านเศรษฐกิจครับเยอะมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรียกว่าอิทธิพลของประเทศจีนนะตรงปานามาเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยๆเลย
อืม อืม ครับ
นะครับผม ซึ่งพอเป็นภาพนี้แล้วเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเรียกว่าเป็นหนึ่งในแรงจูงใจแล้วกันนะครับที่อาจจะมีเรียกว่ากระแสอันนี้ขึ้นมานะครับผม
อืม
ซึ่งอันเนี้ยพอมันเกิดอันเนี้ยครับเราก็เลยมาดูกันเรียบร้อยแล้วว่าเอ๊ะถ้าเกิดมันเป็นไปไม่ได้เนี่ยแล้วอะไรทำไมนะครับผม
อืม
ถึงยังจะเรียกว่าดื้อไม่เรียกว่าดื้อดึงกันเรียกว่าอยากจะผลักดันออกมาให้สามารถทำได้เนี่ยอย่างแรกเลยครับเราก็มองว่าน่าจะเป็นเรื่องของประเด็นครับที่สมมุติถ้าเกิด trade war หรือเกิดสงครามการค้าขึ้นมาจริงๆเนี่ยแน่นอนว่ามันจะกระทบต่อเรื่องของราคาสินค้านะครับผม
อืม
ราคาของ การขนส่งใช่ไหมก็คือสายเดินเรือต่างๆนะครับผมซึ่งอันเนี้ยไม่ว่าจะเป็นราคาอะไรต่างๆก็ตามเนี่ยเวลาสุดท้ายเวลามันกระทบแล้วเนี่ยสุดท้ายครับพี่เอกมันจะเข้ามาสู่เรื่องของตัวเงินเฟ้อในประเทศเขาแน่นอน
ครับ อืม
เพราะว่าอย่าลืมครับว่าประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาเป็นประเทศที่เป็น net import นะครับผมหรือคือเป็นประเทศผู้นำเข้าสุทธิเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดสินค้าในตลาดโลกหรือว่าการขนส่งอะไรต่างๆที่มันกระทบจากตัวเรื่อง
อืม
trade war เนี่ยถ้าเกิดมันเพิ่มขึ้นเนี่ยแน่นอนครับมันกระทบต่อราคาสินค้าในประเทศเขาตรงๆแน่นอน
ครับ อืม
ซึ่งทีนี้นะครับถ้าเกิดว่ามองเป็นเกมหรือเป็นประเด็นนะครับพี่เอกตรงเนี้ยว่าที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยสรุปเลยแล้วกันก็คือเขาอาจจะมีการแนวโน้มที่ต้องการนะครับขู่ขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้เกิดการ
อืม
ลดราคา ตัวค่าระวางเดินเรือ
อืม
ตรงนั้นนะครับผมหรือคือตรงน่านน้ำตรงคลองปานามา
ครับ
เพื่อลดผลกระทบหรือแรงกระแทกที่จะเกิดจากตัวของการ trade war อะไรต่างๆในอนาคตได้ครับผม
เทรดวอร์ ใช่
ครับผม
อันนี้ต้องมองไปลึกๆหน่อยนะเกี่ยวข้องกับเรื่องอาจจะเงินเฟ้อด้วยนะเรื่องนโยบายคุณทรัมป์ด้วยใช่ไหมอ่าโอเค
ครับผมเรียกว่าลึกเลยนะครับ ใช่ครับผม ครับผม เพราะอย่าลืมครับก่อนที่เขาจะเป็นประธานาธิบดีเขาเป็นนักธุรกิจมาก่อนเหมือนกันนะครับผม
ใช่ใช่ใช่ นะครับโอเคอ่ะ
อันนี้
จบแล้วหรือไงมีต่อไหม
ของผมมาสรุปสั้นๆประมาณนี้กันเดี๋ยวมันจะนานเกินไปเดี๋ยวผมมา
อ๋อโอเคอ่าได้
ถามพี่เอกต่อบ้างดีกว่าอันนี้ผมเล่าคร่าวๆมาประมาณนี้แล้ว
อืม
นะครับผมนอกจากพี่เอกนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดมีคำถามอะไรเนี่ยถามเข้ามาได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นผมหรือพี่เอกนะเดี๋ยวเราจะตอบให้นะครับผมถามพี่เอกก่อนดีกว่า
ครับ น่าได้ได้ ครับ อ่ะ ก็มา เชื่อมโยง
ใช่ว่ามี
ที่น้องภูมิพูดไปแล้วเนี่ยมันจะส่งผลยังไงต่อตลาดหุ้นนะก็คงแน่นอนครับว่ามันคงต้องดูพวกกลุ่มที่เป็นพวกกลุ่มเดินเรือแหละ
ผลกระทบอะไรบ้าง ครับ ครับผม ครับ
นะว่าเส้นทางรูทเนี่ยนะครับถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยโห การเดินเรือมันคงจะไปไม่ได้ต้องอ้อมใช่ไหมพอถ้าอ้อมเส้นทางนู่นนี่ปุ๊บเนี่ยมันทำให้อะไรนะไอ้พวกดัชนีพวกค่าระวางเรือ
ครับผม ครับ
นะก็คงจะเน้นเป็นตัวตู้คอนเทนเนอร์นะหรือว่าตัว
ครับ
World Container Index เนี่ยครับมันน่าจะมีการปรับตัวขึ้นมานะแล้วก็หุ้นที่มันเชื่อมโยงคือหุ้นที่มันลิงก์นะกับตัวดัชนีที่เป็น
ครับ
World Container เนี่ยมันควรจะต้องมีการปรับตัวขึ้นมาด้วย
ครับ
นะซึ่งพี่ก็ตามอยู่นะเมื่อวานก็ถามพี่เมย์ไปนะเรื่องนี้แล้วก็ มาดูซิว่าตัว World Container Index เนี่ยเป็นยังไงปรากฏว่าใน Bloomberg ไม่มี
ครับ
แต่มันเป็นการรายงานเป็นรายสัปดาห์นะคุณนะ
ใช่มันอาจจะเรียกว่าช้านิดหนึ่งครับผม
ใช่ใช่ครับเป็นรายสัปดาห์นะครับ ก็เมื่อวานนี้นั่งดูเนี่ยถือว่ามันก็เริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมา
ครับ
แต่ reaction ของหุ้นมาดูหน้าหุ้นดีกว่าภูมิว่าหุ้นเป็นไง เราคงจะต้องมาดูหุ้นตัว RCL
อาครับผมเป็นเรือคอนเทนเนอร์รายใหญ่
นะครับ ใช่ใช่ครับ ก็คือไม่ค่อยได้ไปไหนเท่าไหร่
อืมครับ
เหมือนคนไม่แบบก็ได้ไม่ได้มองมันจะแบบนะมันจะแบบโอ้โหมันจะดัชนีค่าระวางเรือ
ครับ
World Container มันจะขึ้นไปอย่างที่น้องภูมิเรียนไป
ครับ ครับยังไม่เกิดนะครับผม
ยังไม่น่าเกิดใช่ครับแล้วมันคงมีส่วนที่ข้อสัญญาข้อกฎหมายด้วย
ครับผม ครับ
นะครับเนี่ยทำแบบลักษณะโหไป ข่มขู่นู่นปิดนู่นนี่เนี่ยคงจะทำได้ค่อนข้างยากเพราะมีข้อกฎหมายนั่นเอง
ใช่ครับ ต้อง
นะครับอาหารนี้เป็นประเด็นนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประเด็นที่น้องภูมิหาคำตอบมา
ครับ
นะครับพี่เชื่อว่าไม่น่าจะมีที่ไหนมั้ง
ครับ
น่าจะเป็นที่เรานี่แหละนะ
<chuckles>
หาคำตอบในเรื่องนี้มานะครับอันนี้ก็กลับมาที่ในส่วนตัวหุ้นเดินเรือคงจะ
ครับผม
อาจจะไม่ได้แบบมันขึ้นแรงๆนะ
ครับผม
ก็คงจะหมอนๆอย่างนี้ต่อไปแล้วกันนะครับอ่ะ
อาครับผม ทีนี้ครับพี่เอกกลับมาสู่การลงทุนบ้างดีกว่าครับผมอัปเดตหน่อยครับพี่เอกโอ้โฮเรียกว่า
โอเค ได้มา อ่ะมา
ปัจจุบันเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ช่วงคริสต์มาสแล้วมัน
ครับ
มีคริสต์มาส Rally ไหมครับพี่
ใช่ครับก็คาดหวังครับคุณครับนะครับก็ถ้าดูตอนนี้เนี่ยตลาดเนี่ยมีการฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ยวันนี้ที่2แล้ว
ครับ ครับ
นะแล้วก็ตอนนี้ก็ใกล้ๆแตะ 1,400 แล้วนะเมื่อวานนี้แป๊บเดียวเนี่ยเราบอกว่าเอ๊ะ
ครับ
รอบนี้นะเรามาลุ้นกันนะการฟื้นตัวของตลาดเนี่ยนะครับแต่สัก 1,400 เนี่ยอันนี้เลยแค่4จุดเอง
ครับผม
นะคุณครับก็ถือว่ารอบนี้นะครับคิดว่าคงจะขึ้นทดสอบ 1,400 ไม่น่ายากแล้วนะครับตามที่มอง
ครับผมแต่คำถามต่อเลยครับพี่เอก
มา
แล้วจะเบรกได้ไหมครับหรือว่าสรุปแล้วเนี่ยจะเป็นfalse break หรือว่าปรับตัวลงพี่
ครับคิดว่าอาจจะผ่านได้แต่การผ่านเนี่ยนะครับยังไม่ได้มองว่าจะเป็นการกลับตัวนะผมใช้คำว่าลักษณะ rebound อยู่เหมือนเดิม
ครับ
นะก็คือเป็นการลงมายังอยู่ในเป็นลักษณะที่เป็น band ขาลงอยู่ ไปจนกว่าภูมิครับตรงไหน นะที่มันจะเป็นจุดเปลี่ยน
ครับ
นะจุดเปลี่ยนคิดว่าคงจะต้องมีการผ่านในตรงเขาเรียกว่าเป็นโซนต้านสำคัญในมุมมองชาร์ตก็คืออะไรครับภูมิเนี่ยดูเส้นนี้หน่อยเส้นกดนี้หน่อยนะเส้นกดเนี่ยนะก็คือต้องผ่านตรงเส้นค่าเฉลี่ย
ครับ ครับผม ครับ
ที่มันพันกันวุ่นวายด้านบนนี่แหละนะตรงนี้มันอยู่แถวประมาณ เท่าไหร่เนี่ย1430แล้วกัน
ครับผม
นะครับต้องผ่านเส้นกดนี้ขึ้นไป
อืม
นะแนวโน้มมันถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับหรือว่าเปลี่ยนเป็นโครงสร้างขาขึ้นนะครับผมคิดว่าสัปดาห์นี้นะปิดสัปดาห์นี้คงไม่น่าทันละ1430เนี่ยอีก30 จุด
ครับ ครับ <chuckles>
หรือมีอภินิหารนะคุณครับมีไหม
ครับ โอ้โฮต้องมีเรื่องอะไรมาเกี่ยวครับพี่อันนี้ <chuckles>
หรือจะมีอภินิหารเรื่องอื่นนะเข้ามาทำให้ตลาดมันทะลุขึ้นไปได้นะครับแต่ก็มาลุ้นกันนะคิดว่า
ครับผม
1,400 ไม่ยากละอาจจะขึ้นไปถึงประมาณเส้นกดเนี่ยก็มีลุ้น
ครับผม
นะเพราะเราว่าในช่วงปลายปีโอ้โหคงจะน่าจะได้เห็นเม็ดเงินจากกองทุนในประเทศนะครับคุณครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็เริ่มมีมาละ
ครับ อืมครับ
หน้าหุ้นที่เป็นหุ้นใหญ่นะครับเริ่มมีการฟื้นตัวกลับขึ้นมา นะหุ้นที่มีข่าวร้ายถูกขายแรงๆเนี่ยก็เริ่มมีสัญญาณการ
ครับ
cover short กลับนะครับไม่เพียงแต่ฝั่งกองทุนในประเทศเท่านั้นนะยังมีฝั่งที่เป็นอะไรนะฮะ foreign
ครับ
นะหรือว่าต่างชาติเนี่ยครับก็มาซื้อด้วยนะภูมิ
ครับ
ก็เรียกว่ามี2ฝั่งแล้วกัน2 ปาร์ตี้ช่วยกันนะครับขอให้ช่วยกันต่อเนื่องนะไปถึงช่วงสิ้นปีนี้
อืม ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องแรกนะครับคุณถามต่อถ้าตลาดขึ้นรอบนี้ยังไงต่อเราจะดูในเตือต่อดี
นั่นแหละพี่ต้องถามต่อเลยว่าเอายังไงต่อรวมถึงมันจะมีปัจจัยอะไรมาหนุนนะพี่เพราะไอ้ที่จริงเนี่ยตอนเนี้ยมันเรียกว่าสิ้นปีแล้วนะครับผมอีกแค่ประมาณสัก6
<laughs> โอเค อ่า ครับ
วัน7 วันเท่านั้นเองนะครับผมก็เรียกว่าสิ้นปีแล้วซึ่งอันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าอาจจะมีปัจจัยหนุนที่พี่เอกจะชอบพูดมาตลอดเลยคือเรื่องเกี่ยวกับตัวมาตรการช่วยเหลือภาครัฐใช่ไหมครับพี่เอกซึ่งที่จริง่เนี่ยเราจะเรียกได้ว่าเริ่มเห็นทิศทางหรือความชัดเจนเนี่ยที่มากขึ้นแล้วนะครับผมสำหรับตัวที่มันเป็น
อืม ครับ อืมครับ ใช ครับ
overhang อยู่ในปัจจุบันแต่ว่าถ้าเกิดเรามองไปถึงอนาคตเลยครับพี่เอก
ถูกต้องครับ อืม
นะครับอย่างเช่นต้นปีหน้าเนี่ย
อืม
มันอาจจะมีทิศทางหรือมีแนวโน้มที่พี่เอกคาดว่าน่าจะมีอะไรออกมาเพิ่มไหมแล้วก็น่าจะมีส่งผลกระทบต่อตลาดในเชิงบวกลบไหมครับ
ได้ครับอ่ะคราวนี้คงเป็นมองว่าอะไรบ้างแหละนะที่เราบอกไปว่ามันน่าจะเป็นตัวเป็นปัจจัยหนุน
อืม ครับ ครับ
เป็นปัจจัยบวกที่จะดึงตลาดให้มันมีการขึ้นไปแน่นอนครับ flow มันมีการเข้าต้องมีการซื้อหุ้นนะครับหุ้นที่ขึ้นมันก็ต้องมีปัจจัยนะผมนะ
ใช่ครับ ครับ
ปัจจัยที่เป็นตัวหนุนให้ขึ้นไปนะครับอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเรามาเก็งกันนะกับตัวมาตรการกระตุ้นนะครับ
ครับ
การบริโภคการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยซึ่งวันนี้นะครม.เขามีการประชุมกัน
ครับ
นะครับพอดีวันนี้เราไม่ได้มีการส่งใครไปนะ
ครับ <chuckles>
อาศัยอ่านข่าวนะครับมีครับออกมาแล้วนะครับก็ล่าสุดนะก็มีมาตรการ Easy EDC นะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการที่เราเก็งกันมานะครับอันนี้ก็ถือว่าออกมากลุ่มครับ
ครับ
นะครับก็เป็นมาตรการที่ใช่ครับไม่น่าจะเป็นพลิกโผ
ดี ครับผม
นะและมาตรการนี้คงจะส่งผลบวกในแง่ของตัวพวกกลุ่มที่เป็นพวกค้าปลีก
ครับผม
นะวันก่อนหน้าเราเชียร์พวกอะไรนะกลุ่มนะ CP CRC ไว้ใช่ไหม
เจซีครับผม
นี่เบรกแล้ว
ครับ
เบรกแล้วนะครับก็ยังมีอะไรนะพวกโฮมโปรนะโฮมโปรนี่ก็จะเป็นหุ้นที่ได้ประโยชน์เหมือนกันนะเพราะว่าไปซื้อของคนที่เป็นของชิ้นใหญ่
ครับ
นะในการเข้าไปอะไรฮะไปซื้อเพื่อลดหย่อนภาษีนะโฮมโปรก็มีการขยับขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนตัวมาตรการเรื่องตัว Easy EDC นะครับนอกจากนั้นแล้วภูมิครับยังสามารถจะไปลดหย่อนพวกท่องเที่ยวได้นะ
ครับ อาแสดงว่ามันน่าจะได้กระตุ้นด้วยพี่
ไปเที่ยวเนี่ยภูมิใช้ได้นะใช่ครับ
ครับผมภาคการท่องเที่ยว
พวกโรงแรมท่องเที่ยวครับยกตัวอย่างหุ้นนะตัวเอราวัณ นะเริ่มฟื้นมาแล้วนะ AWC โอ้โห AWC ก็ขยับขึ้นมานะ
อาครับผม ครับผม
ILT หน่อยพี่ใหญ่หน่อย นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องตัวพวกมาตรการพวกตัว Easy EDC
ครับ
นะครับก็ครม.ประชุมออกมาแล้วนะครับอีกมาตรการหนึ่งนะ Digital Wallet Phase 2อันนี้ก็
ครับผมอันนี้การบริโภคโดยตรงครับ
ใช่ครับไม่พลิกโผ
ครับ
นะครับมาเหมือนกันนะครับมาเหมือนกันนะครับมาตรการนี้นะครับมาตรการนี้คงจะเป็นหนุนกลุ่มที่เป็นพวกฐานราก
ครับ
นะวันนี้พี่นัทโหออกมา paper ออกมาเนี่ยเหมือนพอดีนะ
ครับ
พวก CPX CPO นะคุณครับวันนี้ก็ขึ้นดี
ครับ
ปริมาณการซื้อขายก็อันดับต้นๆด้วย
อาครับผมเรียกว่าฟื้นกลับมา
ใช่ครับหลังจากที่เรียกว่า <laughs> เทกระจาดลงมาดีกว่า
ครับ <chuckles>
นะขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าโห 2วันเนี่ยฟื้นนะช่วยเหมือนกันนะช่วยดึงตลาดกันก็เป็น
ครับ ครับผม
เรื่องตัว Digital Wallet Phase 2นะครับและอีกมาตรการหนึ่งครับคุณครับมีการขยายเวลาลดภาษีสรรพสามิตผับบาร์ไนท์คลับนี่อันนี้น้องภูมิไม่แน่ใจไปเที่ยวบ่อยหรือเปล่า
อืม ครับ โอ้โฮไม่ได้เที่ยวเลยครับพี่ <chuckles> อยู่บ้านอย่างเดียวครับผม
โอเคนะครับอันนี้ก็พวกกลุ่มเครื่องดื่มนะพวกคาราบาวพวกอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นหุ้นที่ได้ประโยชน์นะแต่เหมือนราคาไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะคาราบาว
ครับ อาครับผม
BJC อ่ะขายพวกเครื่องดื่ม เป็นยังไงอ่ะอันนี้ก็เป็น3มาตรการครับ
ครับ
ที่มีออกมานะครับในช่วงเรียกส่งท้าย นะส่งท้ายปลายปีใช่ครับคราวนี้ถามต่อแล้วปีหน้า
ครับของขวัญสิ้นปีครับผม อืม
มันจะมีมาตรการอะไรเนี่ยครับออกมาอีกบ้างหรือเปล่า
ครับ
นะครับปีหน้าก็เดี๋ยวคงจะมาเก่งกันนะผมคิดว่าต้นปีเนี่ยจับตามาตรการนี้ครับมาตรการเรื่องตัว
ครับ
Entertainment Complex
อาครับผมก็เรียกว่าเป็น
นะครับก็จริง
ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ
พูดมาช่วงตอนต้นปีแล้วนะครับมันคงต้องมีอะไรนะร่างกฎหมาย นะครับแล้วก็ให้ภาคเอกชนเข้ามาลงทุนเนี่ยตรงต้องใช้เวลาแหละอาจจะมีเข้าครม.นะครับคิดว่าน่าจะเป็นช่วงประมาณสักหลังจากปีใหม่นะมกราคมกุมภาเนี่ยเดี๋ยวมาจับตาเรื่องนี้กัน
ครับ ครับ
แต่เรียกว่าหุ้นไม่รอคุณครับไม่รอให้มีการประชุมเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างไปก่อนละ
ไปก่อนเลย ครับ
นะหุ้นที่ฝั่ง research เรานะครับเชียร์มาตลอดพี่นายก็เชียร์สับกันไปสับกันมานะสองตัวนี้นะวันหนึ่งก็เชียร์
ครับ
BDS อีกวันหนึ่งมา VGI
ครับ
นะอีกวันหนึ่งมา BDS อีกแล้ว
ครับ <chuckles>
สับไปสับมาง่ายเลย
ครับ
เอาว่า2ตัวนี้นะก็เป็นตัวที่ research เราเชียร์ก็เรื่องตัวมาตรการตัว Entertainment Complex
ครับ
นะแต่ต้องบอกว่า VGI ตอนนี้เนี่ยราคาเนี่ยแข็งนะคุณนะ
ครับผมโอ้ก็เรียกได้ว่าปรับตัวขึ้นมาร้อนแรงมากครับผมตลาดลงหรืออะไรไม่สนใจนะครับเนี่ย
นะ เบรกไฮขึ้นไปแล้ว ถูกต้องครับ BDS ก็วันก่อนหน้าลงมาหน่อยแต่ก็เริ่มกลับมาแล้ว
ครับ อืมครับผม
นะเพราะฉะนั้นก็ปีหน้าครับเรามาลุ้นกันอีกมาตรการหนึ่งก็คือตัว Entertainment Complex
ครับผมอีกประเด็นหนึ่งที่อาจจะต้องถามพี่เอกต่อนะครับที่จริงอาจจะโยงกลับไปถามพี่เกมบ้างนะครับผมนักวิเคราะห์ทางฝั่งของ
ครับได้
ธนาคารของเรานะครับผมเพราะว่าปัจจุบันนี้ครับถ้าเกิดเรามาสังเกตดูเนี่ยเรื่องหนี้นะครับพี่เอกทั้งหนี้ครัวเรือนหนี้เสียปัจจุบันเนี่ยเริ่มค่อนข้างจะอยู่ในระดับสูงมากๆเลยครับซึ่งมันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างน่ากังวลนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าอันเนี้ยไม่แน่ใจว่ามีเก็งกันบ้างหรือเปล่าว่าอาจจะมีมาตรการอะไรออกมาช่วยในด้านนี้บ้างไหมนะครับผมอีกนะครับผมก็ถ้าเกิดมีอะไรออกมาในด้านนี้ครับพี่เอก น่าจะเป็นผลบวกต่อกลุ่มไหนบ้างไหมครับพี่
ใช่ครับก็คงจะเป็นในส่วนตัวพวกนี้คงจะเป็นพวกกลุ่มที่เป็นพวกอะไรนะพวก Finance ใช่ไหม
อืมครับผม
อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่น่าจะได้ประโยชน์
ครับ
นะประกอบกับเทรนด์ดอกเบี้ยที่ก็คงจะเป็นแนวโน้มขาลงแหละเพียงแต่ว่าคงไม่ได้ลงแบบทุก
ครับ
meeting ใช่ไหมอย่างที่เราเรียนไปนะครับคงจะเป็นลักษณะการค่อยๆค่อยๆปรับลง
ครับ ครับ
เรื่องตัวเทรนด์ดอกเบี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนตัวมาตรการนะที่ภาครัฐคงจะมาเอาเข้ามาแล้วก็พยายามที่จะเขาเรียกว่า ช่วยในแง่ตัวภาพเศรษฐกิจ
ครับ
นะครับในปีหน้าแล้วกันนะครับคราวนี้ภาพโดยรวมเนี่ยถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ
ครับผม อืม
มองภาพต่อไปครับว่าปีหน้านะครับรู้สึกว่าคลังเขาจะมีการพูดถึงกันนะผมว่าไอ้เรื่องโมเมนตัมภาพเศรษฐกิจเนี่ยเขาอยากให้
ครับ
GDP เนี่ยมันโตแบบโตได้ต่อเนื่อง
อื
นะมันอาจจะมีในส่วนตัวพวกเม็ดเงินต่างๆเข้ามานะครับก็จับตาครับพวกเกี่ยวกับตัวพวก
ครับ
Digital Wallet
ครับ
นะอาจจะมีเม็ดเงินตัวนี้เนี่ยเข้ามา support อีกอันหนึ่งนะอาจจะเป็นช่วงครึ่งหลัง
ครับ
นะครับมันจะมีมาตรการนี้เข้ามาเรื่อยๆเลยเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ ครับผมแต่ว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนก็เดี๋ยวมาลุ้นกับตัวเลขกันนะครับผมทีนี้ครับพี่เอกเรามาถึงสู่ช่วงธีมการลงทุนบ้างนะครับพี่เอกว่าวันนี้พี่เอกมีของแถมอะไรให้ท่านผู้ชมบ้างครับพี่
นะครับ ใช่ ครับ อ๋อโอเคครับเมื่อกี้พูดไปก็เนี่ยครับหมดภูมิ
ครับ
<laughs> หมดเรื่องแล้ว
<laughs>
มาตรการเนี้ยเอาว่าที่เก่งมาเนี่ยมาหมดแล้วนะแล้วก็ปีหน้าก็พูดถึงไปว่า
ครับผม
Entertainment Complex นะครับแล้วก็เนี่ยมาตรการเนี่ยครับที่จะเข้ามาก็คงคิดว่าน่าจะประมาณ
ครับผม
3-4 เรื่องนี้เอาว่าโดยสรุปนะกลุ่มที่ผมคิดว่าลิงก์นะว่าจะเป็นภาพที่คิดว่ามันน่าจะขึ้นได้ดีกว่าตลาดนะครับรอบนี้คงจะเน้นตัว
ครับ
domestic เหมือนเดิม
ครับ
ถึงแม้ราคาหุ้น TOP วันนี้เนี่ยบวกขึ้นมา 7-8% นะแต่ก็ลืมว่าโอ้โห
ลงมาเยอะนะ
กว่าจะเนอะนะลงมามันก็มีแรงเขาเรียกว่า
ครับ
cover short กลับนะครับแต่ถ้าเป็นท่านผู้ชมที่แบบอาจจะเน้นหุ้นที่แบบถือแล้วแบบสบายใจหน่อย
ครับ
นะเล่นในกับธีมเรื่องตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจก็คงจะเป็นพวกกลุ่ม domestic play ละกัน
โอเคได้ครับผม
ครับอย่างเช่นพวกกลุ่มอะไรนะกลุ่มธนาคารค้าปลีกมียกตัวอย่างไป CRC นี่ก็เชียร์นะครับ
ครับผม
มีกลุ่มพวกท่องเที่ยวอะไรต่างๆอันนี้ก็น่าสนใจ
ครับ ครับผมโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมมาสู่ช่วงคำถามบ้างดีกว่าพี่เอก
ได้เลยครับภูมิมา
ก่อนอื่นครับมีคุณบิลบองครับคุณเรนนี่คุณสุภัตตาคุณดอยคิงครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเข้ามาครับคุณปิยะและคุณนภัสเลยครับ
ครับ ครับ
ก่อนอื่นเลยครับคุณบิลบองถามนะครับว่าตัว CPO เนี่ยจะไปต่อได้อีกไหมครับ
โอเคครับผมถือว่า CPALL รอบนี้ มาใช้ได้นะแล้วก็เหมือนจะประเด็นที่ข่าวที่ผ่านมาเนี่ยคือมันเข้าไปในหรือว่าอะไรซึมซับกับหุ้นไปพอสมควรแล้วสะท้อนมาเยอะแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะการกลับเข้ามาสู่
สะท้อนมาเยอะ ครับผม
band ปกติละ
ครับ
band ปกติก็คงจะเป็นลักษณะการดึงกลับเข้าไปหาพวกค่าเฉลี่ยอะไรต่างๆนะครับลุ้นได้ครับผมคิดว่าสักประมาณค่าเฉลี่ย200วันเนี่ย60 บาทถึงราคา62 บาทเนี่ยเป็นโซนแนวต้านละกันยังขอไม่หวังไกลนะขอสักประมาณตรงนี้ก่อน
ครับ
ครับ
ครับผมโอเคต่อไปครับคุณดอยคิงครับบอกว่าซานต้ามาไทยเนี่ยเซ็ตจะไปไกลถึง1,500ไหมครับพี่
พอนะครับ เอาเป็นว่า 1,400 ผ่านก่อนนะ
ครับผม
ค่อยๆดูไปนะฮะแล้วก็อย่างที่เรียนนะครับว่าถ้าจะผ่านแบบไปฉลุยเนี่ยนะมันคงจะต้องเลยนะบูมต้องเบรกเส้นกดตัวนี้นะ
ครับ
เส้นกดตัวนี้ก็1430นะครับผ่าน1430ได้เนี่ยเนี้ยถือว่าโครงสร้างตลาดจะเปลี่ยนนะ
ครับผม
1,500 ก็คิดว่าเดี๋ยวค่อยลุ้นทีละ step
ครับ
นะครับ
โอเคต่อไปนะครับคุณดอยคิงนะครับถามว่าขอแนวรับครับของตัว KTB WA แล้วก็ DRT ครับ
ได้ครับมาดูเทียนตัวนะครับแนวรับ KTB นะครับ KTB เนี่ยแนวรับเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ผมคิดว่าตรงเส้นค่าเฉลี่ยนี่ก็ใช้ได้นะเพราะว่าลงมาทดสอบครั้งที่แล้วเนี่ยก็ยืน
ครับ
นะลงไปแป๊บเดียวนะกลับขึ้นมาแล้วนะครับงั้นค่าเฉลี่ยตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณโซน20 บาทต้น
ครับ
เลขกลมๆก็คือ20บาท50นะปัจจุบัน20บาท90นะถ้าย่อลงมาคิดว่าไม่ลึกนะครับตัวที่2คือวาใช่ไหมคุณครับ
คือ WHA ครับ
นิคมต้องบอกว่าเทรนด์จริงๆเนี่ย ค่อนข้างผมคิดว่าสวยนะอยากให้ท่านผู้ชมดูภาพใหญ่หน่อย
ครับ
จริงๆราคาเนี่ยลงมาแรงก็จริงนะครับ แต่เพราะว่าพอเราลองสร้างเทรนครับ ลองตีเทรนกลับขึ้นไปเนี่ย มันเหมือนกับพอดีเป๊ะเลยนะก็คือลงมาที่แนวรับ
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็ไฟบังคับก็คือดึงกลับมาแล้วด้วยและแนวรับตรงนี้ก็คงจะทำหน้าที่เป็นแนวรับเหมือนเดิมครับ ผมมองสักโซน 5.2 5.3 นะฮะ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายเป็นตัว
ตัวสุดท้ายคือ DRT ครับ
DRT นะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจนะ ตัวนี้ปันผลยิวในสูงหรือเปล่านะครับ ต้องไปดูนะครับผม อันนี้ผมลืมไปละเลยไม่ได้หาข้อมูลนะครับ หุ้นขนาดเล็กนะ DRT
ครับ
Diamond Building นะครับอ่ะมาดูซิว่าแนวรับเท่าไหร่นะครับ ปัจจุบันราคาเนี่ยมันถอยลงมาที่ 7.45 นะครับ ก็เหมือนจะทำโลนะตั้งแต่จริงตั้งแต่ปีนี้นะราคาหุ้นลงมาทำโลแล้วนะครับแล้วต้องถอยลงมาดูครับว่าไอ้แนวรับเนี่ยครับที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันอยู่โซนไหนนะลองตีเส้นหน่อยนะฮะอ่ะเส้นนี้นะคิดว่าน่าจะโซนแถวนี้ เพราะว่าเวลาหุ้นมันลงมาเนี่ยมันทดสอบเยอะ มันก็อาจจะเป็นโซนรับได้เหมือนกัน
ครับ
นะคนที่ถอยลงมาอยู่ที่ประมาณโซน 7 บาทต้นๆครับ
ครับผม โอเคครับเข้าใจว่าวันนี้น่าจะมีประมาณนี้ครับพี่เอก
อ๋อโอเคครับ
โอเควันนี้คำถามไม่เยอะเท่าไหร่นะครับถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวครับ
พรุ่งนี้พูดท่านผู้ชมดีว่าเราจะมีอีเวนต์อะไรพิเศษในช่วง Stock Signal
ครับ โอ้โหต้องบอกก่อนเลยว่าเรียกอยากเก็บเป็นเซอร์ไพรส์ครับพี่เอก
เอาเหรออ๋อเขตสปายโอ้โหตายแล้ว
อาจจะใบ้นิดนึงว่าเราอาจจะไม่อยู่แบบอะไรนะตอนนี้เป็นภาพเราเป็นสำนักออฟฟิศใช่ไหมพี่เอกอาจจะเรียกว่าอาจจะแปลกตานิดนึง
ใช่
นะครับผมแต่ว่าเป็นยังไง
น้องภูมิจะพาพี่ขึ้นไปท่องอวกาศแล้วก็ไลฟ์ ข้างบนฟ้าเลยหรือเปล่า
อ๋ออันนี้แปลว่าเกินดอยขึ้นไปอีกแล้วขึ้นไปทะลุดอยไป
<laughs> ทะลุดอยนะไลฟ์ช่วงบนฟ้าเลยหรือเปล่า
ครับ อ๋อครับเดี๋ยวลุ้นกันว่าจะถึงตรงไหนนะครับพี่โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ผมเอกขอฝากเป็นเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
<laughs> ลุ้นกันลุ้น สวัสดีครับ